这不完
สวัสดีค่ะ
美的
เช้าๆแบบนี้นะคะ
我们，
เรามาทานกาแฟกัน
就这样习惯了失望，
เอสเอ็มสมส่วนนะคะ ครูนาทานเป็นประจำเลยนะคะ ทุกเช้านะคะก่อนทานอาหารก็ได้
还没任性狂妄，
หรือว่าหลังทานอาหารเช้าก็ได้นะคะ
爱过活过就
หอมมาก
已经变老。
หนึ่งซองเขาให้ปริมาณเต็มซองเลยนะคะซองใหญ่มากเลยเห็นไหม
那些我羡慕的女孩，
นะคะ แล้วก็หอมนะคะ รสชาติคาปูชิโน่นะคะ
你们过得怎么样？
พอเราคนไปมันก็จะมีฟองกาแฟให้เราเห็น นี่ เห็นไหมคะโอ้
是不是
มันติดช้อน
依然
<laughs> แป๊บหนึ่ง
精致繁忙的
เป็นกาแฟนะคะ เอสเอ็ม นะคะสมส่วนนะคะที่ช่วยทำให้นะคะ
在人心里流浪？
ไขมันในร่างกายเนี่ยกลับกลายเปลี่ยนเป็นนะคะ
这不完美的
กล้ามเนื้อเพราะเขาจะไปช่วยนะคะ
我们，就这样习惯了失
เร่งการเผาผลาญพลังงานได้ด้วย
望，
เออ นะคะ
还没任性狂妄，
คนที่เป็นเบาหวานความดันก็ทานกาแฟ
爱过活过
เอส เอ็ม ได้นะคะ เพราะเขาไม่มีน้ำตาล
就已经变老。
เขามีส่วนผสมของกูจิเบอร์รี่นะคะ
那些我羡慕的女孩，
ช่วยลด ไขมันคอเลสเตอรอลที่อยู่ตามผนังเส้นเลือดของเราได้ด้วยนะคะ
你们过得怎么样？
และช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีด้วยนะ แล้วมีส่วนผสมของ
是不是依然
คอลลาเจนทำให้ผิวพรรณของเราสดใสนะคะ
精致繁忙的
ทานกาแฟจะให้ดีทานทำไมข้างนอกให้ได้ไขมันคอเลสเตอรอลกลับมาล่ะคะ
在人心里流浪？这不完
ทำไมไม่ทานที่มันทานแล้วหุ่นดีแล้วไม่มีน้ำตาลล่ะคะ
美的我们，就这样习惯了失望，
ใช่ไหมเอ่ย นี่เห็นไหม หอมมากๆเลยเห็นไหมคะ
还没任性狂妄，
โอ้
爱过活过
เราจะเห็นฟองกาแฟ
就
อ่า เห็นไหม
已经变老。
หอมทะลุจอไปเลยค่ะ
那些我羡慕的女孩，
รสชาติของคาปูชิโน่นะคะกาแฟนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเปลี่ยนนะคะไขมันให้กลายเป็นพลังงาน
你们过得怎么样？
และทำให้รูปร่างเรากระชับนะคะสัดส่วนกระชับ
是不是依然
ทานต่อเนื่องหุ่นดีนะคะ
精致繁忙的
หุ่นดี
在人心里流浪？
รูปร่างดีนะคะ ลดไขมันนะคะ
这不完
ลดคอเลสเตอรอลนะคะ
美的
ที่สำคัญแคลน้อยนะคะ
我们，
ดื่มง่ายทานง่าย
就这样习惯了失望，
ดื่มก่อนอาหารก็ได้ หรือหลังอาหารก็ได้ ลดการทานจุกจิกนะคะ
还没任性狂妄，
และทำให้เราอิ่มนานค่ะ มาค่ะ มาทานกาแฟด้วยกัน
爱过活过就
อืม
已经变老。
รสชาติหอมชื่นใจนะคะ
那些我羡慕的女孩，
อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังมองหารายได้พิเศษนะคะ ครูนารับคนช่วยโพสต์ช่วยขายรับกำไรไปเลยจุกๆวันละ
你们过得怎么样？
นะคะ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ
是不是
มาช่วยกัน
依然
นะคะ
精致繁忙的
โพสต์ขายสินค้าของ ทีเอส ดับเบิลยูด้วยกันนะคะและรับกำไรไปเลยนะคะ
在人心里流浪？
สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
这不完
ทำง่ายๆนะคะแค่คุณมีนะคะ
美的我们，
Facebook หรือ ไลน์ หรือ Instagram คุณแค่โพสต์สินค้าลงไปนะคะ
就这样习惯了失望，
เมื่อนะคะ มีลูกค้าติดต่อมาคุณก็รับกำไรไปเลย
还没任性狂妄，
นี่คือช่องทางในการ นะคะ สร้างรายได้พิเศษแบบง่ายๆค่ะวันนี้คุณนาลาไปก่อนแล้วนะคะ
爱过活过就已经变老。
บ๊ายบายค่ะ